หนึ่งเขาเด้อเอฟสี่เด้อหนึ่งเขาแบบโบราณหรือว่าแบบปูหา,บานบ้านแม่องเบาเนาะยามแดงนะะี่กะสีออกมาหนึ่งเป็นฟื้นดังไฟเนาะทุกคน,นเนาะเป็นบ่ถ้าแม่ยามฝนนี่สีดังเป็นท่านเด้อแถวบ้านแม่องเนาะแถวบ้านนอกบ้านหนาเนาะอันนี้พ่อแม่เลี้ยมาคา่นะง่ายน่ะสิเป็นแบบนี้ตะกี้ใชไมตะกี้ตะก้อนเนาะยังบอดเจริญแต่เดี๋ยวนี้นั่นโซนไลจะมีเตาแก๊สได้แล้วก็มีเตาท่านได้แล้วกะ มีเตาฝืนแดยทุกคนเอ้ยโซนไร้กับประหยัดหลายจ่ายเนาะบ้านแม่องกับสิดังอันฝืนแบบน,นี้เนาะหมอเขาดำดำแต่ก็สะอาดเลยทางไหนเดอ้อเขาคำข้าวข้าวงามๆทุกคนแม่องคเอามาผ่าเอฟสีเนาะมาเผยอเอฟสีเบึงอันนี้แม่องเอามาดังอยู่นอกบ้านเด้นเนออันนี้นะนอกบ้านนอกบ้านคือว่าข้างๆบ้า,บานบอนทีบบอนทีโบเมนในบ้านเนาะเพราะว่ามันเป็นขวัญเป็นยางทุกคนเห็นบ่กำลังอ้ายขึ้นทุกคนเห็นบะ ประมาณนี้เนาะเอามาพาเอฟสี่ทุกคนหนึ่งเขาอันนี้นะหมอดำดำเนาะทุกคนเนาะดังท่านดังอันฟืนกับสีดำแบบนี้ทุกคนเออแต่หมออัน,นดังอันเตาท่านกะมีเนาะมันกับสีขาวดังเตาแก๊สมันกับสีขาวอันนี้นะหมอหนึ่งอั<ล>นนี้สําหรับหนึ่งฟืน้นเตาเตาไฟฟื้นเด้อทุกคนเด้อสิประมาณนี้ทุกค<ใ>นเหน็นบะประมาณ<ๆ>นี้เนาะทุกคนเนาะ บแบบนี้เนาะบายบายเดอ้อเอฟสี่เดอ้อ